Banana,
กล้วย
Watermelon,
แตงโม
Durian,
ทุเรียน
Star apple,
มะเฟือง
Apple,
แอปเปิ้ล
Sapodilla,
ละมุด
Rose apple,
ชมพู่
Rambutan,
มะไฟ
Mango,
มะม่วง
Pineapple,
สับปะรด
Chinese pear,
สาลี่
Pomegranate,
ทับทิม
Orange,
ส้ม
Corn,
ข้าวโพด
Date,
อินทผลัม
Guava,
ฝรั่ง
Coconut,
มะพร้าว
Tangerine,
ส้มเขียวหวาน
Cranberry,
แคนเบอรี่
Jackfruit,
ขนุน
Tamarind,
มะขาม
Mangosteen,
มังคุด
Cherry,
เชอรี่
Strawberry,
สตรอเบอรี่
Papaya,
มะละกอ
Jujube,
พุทรา
Pomelo,
ส้มโอ
Rambutan,
เงาะ
Avocado,
อะโวคาโด
Blueberry,
บลูเบอรี่
Grapefruit,
สาเก
Cantaloupe,
แคนตาลูป
Bellfruit,
มะตูม
Raisin,
ลูกเกด
Acorn,
ลูกโอ๊ก
Raspberry,
ราสเบอร์รี่
Peach,
ลูกท้อ ลูกพีช
Longan,
ลำไย
Custard apple,
น้อยหน่า
Chestnut,
ลูกเกาลัด
Persimmon,
ลูกพลับ
Young bean,
มันแก้ว
Pear,
ลูกแพร
Grape,
องุ่น
Kiwi,
กีวี
Lychee.
ลิ้นจี่
กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทุนกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ